กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เหตุใดแพรวพราวถึงโดนจวกยับทัวร์ลงถึงเรื่องดังกล่าวทันทีพี่น้อง เกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ ที่มีทางเพจดังเนาะพี่น้อง ได้มีการลงคลิปในขณะที่ทางแพรวพราวได้ไลฟ์สด แล้วมีน้องนาริตะนั่งอยู่ด้วยนั่นเองพี่น้อง แล้วทาง FC ไม่พอใจเรื่องนี้ เกิดหยังขึ้นพี่น้อง เรื่องอะไรนั้นเนาะพี่น้องเนาะ จากที่เพจดราม่าจังเนาะ เพจสบายดีเพิ่นกะได้มีในส่วนของคลิปทางพระเอกซัน แล้วก็ทางคุณแพรวพราว แล้วก็มีน้องนาริตะด้วยนั่นเองพี่น้อง อยู่ในไลฟ์สด แล้วก็พูดในส่วนของเรื่องดราม่าประเด็นเรื่องท้องนั่นเองพี่น้อง แต่ประเด็นที่เกิดดราม่าขึ้นนั้น ทาง FC ชาวเน็ตไม่พอใจ แล้วก็จวกยับถึงแพรวพราวเรื่องนี้ บอกว่าเหตุใดทำไมต้องเอาลูกมานั่งฟังด้วย ในความเป็นแม่ มึงนั่นแหละที่คิดไม่ได้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าคือบ่สงสารลูกแน่นอ หลงเขาหลาย พูดอะไรนึกถึงจิตใจเขาบ้างไหม ว่าซั่นว่า เฒ่าแล้วคือคิดบ่ได้เนาะ เรื่องส่ำนี้ก็คือคิดบ่ได้เนาะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่า ลูกคือสมบัติของแม่จริงๆ ละ ว่าซั่นว่า คนเป็นแม่คือบ่นึกถึงความรู้สึกลูกแน่ ว่าซั่นว่า การที่จะมานั่งพูดดราม่า มันไม่ควรอย่างยิ่ง ว่าซั่นว่า มันบ่ควรเอาลูกมานั่งไลฟ์นำ เพิ่นว่าแบบนี้พี่น้อง ทาง FC ชาวเน็ตหลายคนหลายท่านเลยทีเดียวพี่น้อง บอกว่าเวลาที่ตัวเองจะไลฟ์พูดโต้ตอบเกี่ยวกับเรื่องดราม่า เพราะนาริตะเขาเริ่มรู้ เริ่มฟังเรื่องราวต่างๆ ได้ แต่อาจยังไม่เข้าใจ ว่าซั่นว่า เพิ่นก็บอกว่ามันจะเกิดคำถามในใจของเขา และจะถามอยากรู้ วัยเขาไม่ควรที่จะมารับรู้รับฟังเรื่องดราม่าใดๆ ว่าซั่นว่าพี่น้อง FC หลายคนหลายท่านถึงกับเตือนสิ่งนี้ แล้วก็วิจารณ์ยับทันทีพี่น้อง บอกว่าแพรวพราวสงสารลูกบ้างนะ น้องนาริตะเขาเก่งนะ ว่าซั่นว่า บอกว่าในส่วนของที่ทางแพรวพราวนี่เป็นหยังคือต้องเอาลูกมานั่งฟัง ตัวเองต้องมีความละอายแก่ใจบ้าง ว่าซั่นว่า อันนี้หยังลูกมานั่งฟังเว้าถึงเรื่องเจ้าของท้องบ่ท้อง ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วทาง FC บอกว่ามึงสิเป็นหยังก็แล้วแต่มึงเถาะ ว่าซั่นว่า จะนั่งไลฟ์กันสองคนก็เชิญ ว่าซั่นว่า แต่ขอเรื่องเดียว อย่าเอาลูกเข้ามาเกี่ยว แล้วก็เข้ามาฟังในส่วนของตอนที่ตัวเองโต้กับเรื่องดราม่า ว่าซั่นว่า บ่ว่าสิเป็นดราม่าเรื่องหยัง ว่าซั่นว่า น้องเขากำลังรู้ความ กำลังคิดตาม เบิ่งหน้าน้องนาริตะแน่ ว่าซั่นว่า น้องทำหน้า แบบไม่ไหวจริงๆ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า พูดเรื่องท้องต่อหน้าลูกนี่นะ ว่าซั่นว่า ตัวเองยังไม่ได้แต่งงาน ว่าซั่นว่า สงสารนาริตะ มองตาปิบๆ ว่าซั่นว่า บอกว่าน้องนาริตะอยู่ในวัยกำลังเรียนรู้กับสิ่งรอบๆ โต ต้องเว้นช่องว่างให้ลูกบ้าง สงสารน้องที่สุด ว่าซั่นว่าพี่น้อง FC หลายคนหลายท่านพี่น้อง คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ตำหนิถึงเรื่องที่เอาน้องนาริตะมาฟังเรื่องดังกล่าวด้วยทำไมประมาณนี้ แล้วก็บอกว่าน้องนาริตะเขาเริ่มโตรู้เรื่องมากแล้ว ดูหน้าน้องสลดมาก ว่าซั่นว่า สงสารนาริตะมาก ว่าซั่นว่าพี่น้อง บาดที่นี่ในส่วนของทาง FC เนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าถึงว่า ทีหลังเนี่ย ต่อไปเนี่ยจำไว้ อย่าเอาลูกเข้ามาในไลฟ์เวลาที่ตัวเองจะพูดดราม่ากับเรื่องผัวตัวเอง ว่าซั่นว่า เว้าเรื่องลูกใหม่ เว้าเรื่องท้องหรือบ่ท้อง ลูกคนที่นั่งอยู่นำเจ้าของเนี่ย เว้าใส่หู กรอกใส่หูลูกนี่ เป็นหยังคือบ่คิดถึงความรู้สึกลูกแน่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ถึงกับลั่นคำนี้เลยทีเดียวบอกว่า จิตใจเธอทำด้วยอะไร ว่าซั่นว่า ไสคือว่าเอาลูกเป็นที่หนึ่ง ว่าซั่นว่าพี่น้อง เรื่องแค่นี้ยังคิดบ่ได้อีก ว่าซั่นว่า เชื่อว่าน้องนาริตะรู้ทุกอย่างแล้ว ใครเป็นพ่อเขา เขานั่งฟังแล้วเขาจะคิดอย่างไร ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าคือบ่เห็นแก่ความรู้สึกลูกแน่ ว่าซั่นว่า เป็นแม่แบบใด ทำไมไม่สงสารน้องบ้าง ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่า อันใดควร อันใดบ่ควรเฮ็ดต่อหน้าลูก ควรพูดเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอวะ อยากจะรู้จังเลย ว่าซั่นว่า หนักเติบอยู่ ว่าซั่นว่า เรื่องแค่นี้เป็นหยังต้องให้คนอื่นได้บอกได้สอน ว่าซั่นว่าพี่น้อง หรือว่าต้องการอุ้มลูกมาบังหน้าเหรอ ว่าซั่นว่า อย่าหาทำ ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง จวกยับเดือดสนั่นเลยพี่น้อง ถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนหลายท่านไม่พอใจสิ่งนี้ บอกว่าสิเว้าหยังสิเฮ็ดหยังกะเฮ็ดไปซะกับลิเกนั่น แต่อย่าเอาลูกมารับรู้เรื่องราวพวกนี้ด้วยเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ คิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า ส่วนคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า